นี่วันนี้นะครับ เราได้ของ rare item พี่บอยพระแท้เขาสั่งไว้นะครับ สั่งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ดูดิจะไปขึ้นเงินได้ไหมนะครับ
ซื้อไอ้พวกสวยๆก็ปล่อย
สวัสดีครับ
ซื้อเอาก็ไปเลยเอาไป
พี่บอย พี่บอยสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่นี่ที่พี่สั่งไว้
อะไรอ่ะพี่จ่า
2 ปีที่แล้วจำได้ไหมเนี่ย
อ๋อหลวงพ่อเสม
นี่ตูดสาร
รูปหล่อใช่ไหม
ใช่ พี่ดูเลขก่อน
เลขมีอะไรพี่
ฮะ
เลขมีอะไร
เลขดูเลขก่อนเดี๋ยวดูเลขก่อน
อันนี้เท่าไหร่นะ
เอา200,000แล้วกันพี่
เฮ้ยไม่ดูพี่200,000อะไร
เฮ้ย ดูก่อน200,000พี่ดูเลขก่อน
200,000อะไร
200,000 บาทนี่แหละพี่ ไม่ใช่กีบหรอก
เอาจริงๆเหรอ
200,000 บาทพี่
แพงอะไรอ่ะ
แพงอะไรไม่แพง ราคานี้
อุ้ย
เป็นไง
โอ้456เลยเหรอ
456ครับผม
โหเลขเรียงเลขเรียง
เลขเรียงนะครับ เลขเรียงนะ
อันนี้ก็เป็นรุ่นอะไรนะพี่นะพี่จ๋า
รุ่น ศาลครับ สร้างศาลจังหวัดลำปาง
เขาเรียก
เนื้อทองคำ
ที่ TDE ด้วย
ใช่
อันนี้เป็นเนื้อทองคำ
เนื้อทองคำครับ
พี่จ่าเคยซื้อพี่แสนต้นๆเองอ่ะ
โอ้แสนต้นๆเหรอตอนนี้ราคามันขยับแล้วพี่บอย
ใช่เหรอ
ใช่เอา
ขยับที่พี่เปล่า
180,000แล้วกันพี่
พี่จ่าน้องเอง
180,000 180,000บางๆ
ผมจะไปขายใครตอนนี้
ขายได้
แต่เลข456มาไงอ่ะ
456เป็นไงสวย
พี่จ่าตอกเองมั้ยเนี่ย
ไม่ได้ตอกของเขาตอกมาดิ
นะเขาตอกมาเลย
เลขรันเลขรัน
เอาแบบให้ได้เสียพี่ถือมาเลยเหรอผม
ได้เสีย ผมถือมาเลย
เกียกอะ สุดยอดเลยไม่มีการตรงการเตรียม
<laughs> ไม่ต้องเตรียมพี่
ไม่คือต้องจบใช่ไหม
ต้องจบดิ
พี่เอาตรงเลยนะ
ตัวเลขมาพี่
130,000 บาท
ไม่ได้ครับ130,000ขออนุญาตเก็บนะพี่นะ
ใจเย็นใจเย็นเอาดีๆ
แสน ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เลขสวยพี่
เอา
แต่ยอมรับว่าเลขสวยเอาแล้วโอ้โหหนึ่งเดียวหนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวพี่หนึ่งเดียว พี่เอา
เอาให้ได้เสียดิพี่จ๋าไม่เอาผม
165,000แล้วกัน
ช่วงนี้มันเบียดนะ
165,000 165,000บางๆเลยพี่
165,000
165,000 บาทเท่านั้น
คำเดียว
คำเดียว
ได้ไม่ได้ ถือว่ายอมกันไปเลย
โอเค
150,000
150,000จัดไปพี่
ฮะโดนนี่ขอบคุณครับ
จัดไป โดน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตังสดมีอยู่50,000ก่อนแล้วที่เหลือโอนแสนได้ไหม
ได้
นี่50,000 ขายพระน้องได้เมื่อกี้เลยก่อนที่พี่จะมาเมื่อกี้นี่เมื่อกี้เลย
นี่ฮะ เหรอ ได้
อันนี้50,000 100,000 บาทผมโอนให้
โอเค
ขอบคุณมากครับพี่จ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมสแกนให้เดี๋ยวผมปิดคลิปก่อนสแกนให้
โอเคครับ
ครับครับ
นี่หวานเจี๊ยบเลยนะเนี่ยพี่จ่านะหวานไม่ใช่ผมหวาน
อ่ากำไร200พี่
นะ
กำไร200
ผมไม่เชื่อพี่หรอก
จริง
ขอบคุณครับเท่าไหร่ไม่ว่ากัน
ครับครับครับ
ผมอยู่ที่ผมไม่ขาย200,000ก็ไม่ว่าผมนะ
ไม่ว่าไม่ว่า
รู้เรื่องเพราะว่า อันเนี้ยที่ซื้อฟิตก็เลขได้เลขน้องพี่น้องหนึ่งเดียวหนึ่งเดียว
ครับครับ หนึ่งเดียวหนึ่งเดียว
เนี่ยผมเก็บไว้เลย
ครับครับครับ
เดี๋ยวนี้ผมสแกนให้ครับ